พี่จะจะได้ไปวัดไหมครับ จะได้ไปวัดกันไหม จะได้ไปวัดไหม วัดที่เขาตีกลองกัน
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้วเหรอ เขาแห่มายัง
ยัง
อ๋อเขาจะแห่ผ่านตรงนี้ไหม
นู่น นั่นมันผ่านผ่าน
อ๋อ เดี๋ยวพี่จะเข้าไปทางนู้นอยู่ใช่ไหม ติดติดรถไปด้วยได้ไหม
ได้ครับ
ขอบคุณ <laughs> ได้ได้ โรงแรมแฮร์รี่ครับ แล้วเราก็จะติดรถเข้าไป แล้วเดินกลับ ไปถึงแค่แยกเนี่ยเขาไปวัดมาแล้ว ยังไม่แห่ เล่นแบบ เล่นกับเขาเลย เขาก็บอกว่ามันจะเปียก แจ๋ว เขาคงขับไปเรื่อยๆมั้งผมคิดว่านะ